ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
อัปเดตลานีญาระวังฝนมากช่วงฤดูฝน แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาอัปเดตในด้านของสภาวะลานีญาที่จะเพิ่มกำลังขึ้น และระวังฝนมากในช่วงฤดูฝนกันนะครับ โดยอัปเดตน้ำท่วมน้ำแล้งลานีญาเพิ่มกำลัง ระวังฝนมากช่วงฤดูฝน ความน่าจะเป็นที่จะเกิดลานีญาปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว และจะยังคงมากกว่า 50% ยาวถึงมกราคม 2566 จับตาในช่วงเดือนกันยายนจนถึงตุลาคมในช่วงฤดูฝนนะครับ ปริมาณฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติทุกภูมิภาค ต้องระวังน้ำท่วม ส่วนในเดือนพฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 ฝนจะปรับลดลงต่ำกว่าปกติในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้ฝนยังมาก และปีนี้จะมีโปรโมชั่นหนาวเย็นกว่าปกติกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ถึงมกราคม 2566 และหนาวเย็นกว่าปีที่แล้ว โดยล่าสุด 16 กรกฎาคม 2565 ทางด้านของ International Research Institute for Climate Society หรือ IRI แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย และ Climate Prediction Center องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติ หรือ NOAA สหรัฐอเมริกา ได้พยากรณ์อากาศเอาไว้ว่า ลานีญาเพิ่มกำลังจากเดิมเล็กน้อยในเดือนกรกฎาคม 65 ความน่าจะเป็นที่จะเกิดปรากฏการณ์ลานีญาปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกินกว่า 70% ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม และจะลดลงแต่ยังคงมากกว่า 50% ยาวถึงมกราคม 66 นะครับ สัญญาณของเอลนีโญยังมีน้อยมากและไม่น่าจะเกิดภัยแล้งรุนแรงนะครับ ดังในภาพที่ 2 ที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ส่วนในภาพที่ 3 จากทางด้านของ International Research Institute for Climate Society หรือ IRI พยากรณ์อากาศเอาไว้ว่า จากนี้ไปจะเริ่มเห็นฝนที่เพิ่มมากขึ้น และหลังจากกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะเห็นฝนชัดเจน ด้วยกำลังของลานีญาที่เพิ่มขึ้นทำให้ฝนขยายพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง จับตาในช่วงเดือนกันยายนจนถึงตุลาคมในช่วงฤดูฝนของปีนี้นะครับ ปริมาณฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติทุกภูมิภาค ต้องระวังน้ำท่วม และผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ส่วนในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 ฝนจะปรับลดลงนะครับ และจะเริ่มลดลงต่ำกว่าค่าปกติในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้ฝนจะยังคงมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ต้องระวังน้ำท่วมให้ดี โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนบน ส่วนในด้านของภาพที่ 4 ที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ จาก APEC Climate Center พยากรณ์เอาไว้ว่า ฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติเกือบทุกพื้นที่ ในช่วงเดือนสิงหาคม 65 ภาคกลางและภาคเหนือ ส่วนในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 65 ฝนจะมากกว่าปกติในทุกพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับผลการพยากรณ์อากาศของ International Research Institute for Climate Society หรือ IRI และ NOAA ดังนั้นต้องระวังน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับ ส่วนพฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 ฝนจะลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติในตอนบนของประเทศไทยนะครับ ยกเว้นภาคใต้ ที่ยังคงมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 ถึงเดือนมกราคม 66 ต้องระวังน้ำท่วมและผลผลิตเสียหายให้มาก สำหรับอุณหภูมิทางด้าน International Research Institute for Climate Society หรือ IRI พยากรณ์อากาศเอาไว้ว่า ในช่วงเดือนสิงหาคม 65 อุณหภูมิมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ทั่วประเทศมากกว่าที่พยากรณ์อากาศเอาไว้ในเดือนที่แล้วนะครับทำให้อากาศหนาวเย็นจะมาช้ากว่าเดิม ภาคเหนือจะร้อนหนักที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่น ปีนี้จะมีโปรโมชั่นหนาวเย็นกว่าปกติกันอีก 1 ปีนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 ซึ่งจะหนาวเย็นกว่าปีที่แล้วเกือบทุกภูมิภาค ในพื้นที่สีฟ้าและสีน้ำเงินที่โชว์อยู่ในแผนภาพณขณะนี้นะครับ ขอให้เตรียมรับมือกับสภาวะฝนที่มากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในทุกภูมิภาคนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 65 และภาคใต้ยาวถึงมกราคม 66 และระวังฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติในช่วงพฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 ทางตอนบนของประเทศนะครับ ฝนมากต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนในช่วงนี้ หรือบริเวณพื้นที่ที่มีฝนมากกว่าปกติแอดมินขอให้ฝนหยุดไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ ซึ่งนะครับข้อมูลดังกล่าว ไม่ได้มีแหล่งที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างใด แต่เป็นแหล่งที่มาจากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานวิจัย และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก จากรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อัธวานิช รวมถึงนะครับ ทางด้านของ International Research Institute for Climate Society หรือ IRI จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย Climate Prediction Center องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติ หรือ NOAA สหรัฐอเมริกา รวมถึง APEC Climate Center หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ